It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับ ก็หลังจากที่คนหลายคนนะครับ ผมบอกกับผมว่าพี่ทำไมไม่ทำคลิปสอนเล่น LOR สักทีหนึ่งผมพูดตรงๆนะครับ ผมไม่ค่อยจะมีหัวด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับ เกม LOR เนี่ยเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะ แต่ว่า sense การเล่นของผมเนี่ยมันต่ำมากๆเลยครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่กับทุกคน ผมจะทำการเริ่มนับหนึ่งใหม่กับ ไอ ดี ใหม่นะครับ โดยเราจะมาทำการเรียนรู้เกมนี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเกม LOR เนี่ย เล่นยังไงกันนะครับ Let's go man กด continue ไป ว้าว new deck คุณได้ deck ใหม่ เราเราจะได้เรียนรู้กับโดเอ่ออะไรเรียกว่าอะไรวะเดอมาเซีย เออ ตัวแชมเปี้ยนที่เราได้ตัวแรกน่าจะเป็นการเรนนะครับ First battle play now สำคัญที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับ ที่ผมมองได้เลยเนี่ย ก็คือเรื่องของภาษานะครับ ภาษาเราจำเป็นจะต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะ โอเค อธิบายแรกนะครับ your hand ก็คือบนมือของคุณเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นการ์ดของคุณนะครับ และตัวนี้เป็นการ์ดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแชมเปี้ยนชื่อว่าการเรน วิธีการเล่นการ์ดนะครับ ก็เราเอาอันเนี้ยผมเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะเวอร์ชัน mobile ก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ เราก็แค่ลากการ์ดลงไปแบบนี้นะครับ ลงไปที่สนามของเราโบะทีนี้มันจะบอกชัดเจนเลยว่าซ้ายกับขวาเห็นตัวเลขไหมครับ เลข ห้า กับเลข ห้า ตัวนี้ ตัวซ้ายเนี่ยครับผมวงกลมตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยที่ผมวนไว้อยู่เนี่ยก็คือ power หรือว่าพลังโจมตีเป็น damage นะครับผมที่สามารถทำได้ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับที่ผมวงไว้เนี่ยก็คือเลือดนะครับของตัว monster หรือว่าตัวแชมเปี้ยนนั้นๆนะครับถ้าเลือดหมดก็แปลว่าตายนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นแชมเปี้ยนนะครับจะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือ level up ตรงนี้ โดยแชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขการ level up ที่แตกต่างกัน อย่างตัวของการเล่นนะครับก็จะบอกว่าเอ่อต้อง struck หนึ่งครั้ง once เนี่ย I will struck one นะครับผมก็คือจะต้องเข้าไปตีอัดหน้ากับศัตรูเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ Unit in play unit ที่สามารถเล่นได้ When you play a unit is gone here เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่น unit เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ Taking action การกระทำใน Legend of Runeterra นะครับ เราและคู่ต่อสู้เนี่ยที่สามารถที่จะสลับ action ไปมากันได้นะครับ แล้วก็จะแบ่ง turn กันไปอ่ะสมมติ turn นี้เราลงการ์ดนี้ไปปุ๊บฝั่งตรงข้ามก็จะได้ลงการ์ดด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าตาแรกเนี่ยคุณได้เรียกการเรนลงมา แล้วก็คู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยได้กด pass ก็คือกดผ่านนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ทำการดำเนินการอีกรอบหนึ่ง ตรงซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก้อนกลมๆตัวนี้นั่นคือ Nexus นะครับ Nexus เนี่ยก็เหมือนกับเกม LOL เลยครับ ก็คือถ้า Nexus เลือดหมดเนี่ยก็จะแตกแล้วแตกก็คือแพ้นะครับผม ดังนั้นเราต้องพยายามตี Nexus นะครับ การตี Nexus เนี่ยจะตีเข้าโดยตรงของศัตรูได้ก็ต่อเมื่อศัตรูไม่ได้เอา monster ของตัวเองเนี่ยมากัน หรือว่าสามารถใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ เข้าไปตี Nexus ได้โดยตรงก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เลือด Nexus ของฝ่ายศัตรูทำลายให้ได้ก็จะชนะอ่าเงื่อนไขก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเราถึงตาเนี่ย ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือ Attack Token ก็คือตาที่เราสามารถเข้าไปโจมตีศัตรูได้นะครับผมโดยที่แต่ละตาเนี่ยก็จะสลับกันไป นี่คือ Attack Token เห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการโจมตีนะครับ การ์ดเราลงอยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหม เมื่อเราลงไปแล้วเราต้องกลับเราต้องกลับว่ะ เราต้องกดลงไปลากลงไปปึ๊บแบบนี้ เพื่อจะทำการยืนยันการโจมตี โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องมีรูปดาบแบบนี้นะครับผมเราถึงสามารถทำการโจมตีได้ โอเค ทีนี้เมื่อทุกอย่าง setting เรียบร้อยเรากด Attack ด้านขวามือครับโบะแล้วศัตรูก็จะทำการวางแผนว่าจะเอาศัตรูตัวไหนมากันหรือเปล่า นี่ สมมุติว่าศัตรูเอาการมากันแบบนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าการ blocking นะครับ โดยการที่ดาเวนเนี่ยมา block damage ของเรา นั่นหมายความว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรเกี่ยวกับการ์ดได้อีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดเวทมนต์เนี่ยเราก็สามารถใช้เวทมนต์เสริมเข้าไปได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เราไม่มีแล้วก็โอเค รับ damage กันไป เมื่อต่างฝ่ายไม่สามารถทำอะไรแล้วก็ตีกันไปแบบนี้ครับ อ่ะ เมื่อเข้าเงื่อนไขของการเลน การเลนก็จะ level up นะครับ การเลนได้ level up แล้วเนี่ย จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เลือดขึ้นมานะจ๊ะ พอเสร็จปุ๊บ การ pass นะครับผมเมื่อกี้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้มี action เหลืออยู่เนี่ย ทั้งคู่ก็จะสามารถกดหยุด เอ้ยกดผ่านไปได้ และจะทำให้รอบใหม่เกิดขึ้นนะครับ ทุกหนึ่งรอบจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ก้อนกลมๆ ไอ้การซื้อเนี่ยครับตรงเนี้ยหลอดเนี่ยขึ้นมาทีละหลอดทีละหลอดทีละหลอดนะครับผม ขึ้นมาทีละหนึ่งอ่ะหลังจากที่เมื่อกี้เราเป็นฝ่ายโจมตีก่อนทีนี้ก็ตาเขาโจมตีแล้วครับ Prepare to attack เตรียมพร้อมที่จะโจมตี You attack last round so now is the enemy turn to attack ตาเมื่อกี้เราได้ทำการโจมตีไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นตาที่ศัตรูเนี่ยจะโจมตีเราบ้างนะเราเล่นการ์ดชื่อว่าอะไรวะเนี่ยคริสเรียเหรอ อ่า น่าจะใช่แหละ ลงไป New recruit reporting ready to we attack soon เราจะโจมตีแล้ว อันฉันพร้อมแล้ว โอเค เราก็กดจบ turn ไปเมื่อศัตรูไม่ทำการทำอะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้ตาของเราแล้ว เราสามารถเข้าไปโจมตีศัตรูได้โดยตรงแล้วครับ ไปข้างหน้าเพื่อโดมาเซีย เออชาร์จเสียงน้องน่ารักจังเลยกด Attack ไปครับทีนี้ต้องมาดูศัตรูว่าจะมีอะไรกันหรือเปล่า แต่ถ้าไม่กันครับ ก็จะตี Nexus โดยตรง และเมื่อเลือดเหลือศูนย์ก็จะแตกและทำให้ทีมของเราชนะไปได้ครับผม Victory ชนะไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น tutorial หรือว่าแนะแนวการเล่นบทแรกนะครับ เดี๋ยวจะเหลืออีกสองสามบท เดี๋ยวเล่นไปด้วยกันก่อน อ่า ทีนี้ก็คือเป็น new card หรือว่าการ์ดใหม่นะครับ อันนี้ว่าเฟอร์ยอนเนี่ย เป็น deck ต่อไปที่เราเล่นเนี่ย ก็จะเป็นน่าจะเป็น deck ของเฟอร์ยอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย New Champion ที่เราจะได้คือลุงบรอมลุงบรอมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการที่เราจะต้องป้องกันดีกว่า ว่าจะทำไง ว้าว มี deck ใหม่อัปเกรดด้วย เออ ผมลืมบอกไปว่า deck เนี่ยต้องทำการผสมได้สอง legion นะครับ ซึ่งแต่ละ legion เนี่ยก็จะมีมากมายก่ายกอง แต่ว่าเราต้องเอามาผสมกันนะครับผม เพื่อที่จะทำให้เก่งมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็น deck legion เดียวไปเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าต้องการแบบนั้นนะครับผม โอเค เรากด continue ไปก่อน อ่า ดูซิว่าบทต่อไปที่เขาจะสอนเนี่ยจะเป็นอะไร ซึ่งบทต่อไปนั่นก็คือ The best defense นะครับ น่าจะฝึกการป้องกันนั่นเอง โอเค การ์ดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จริง ๆ แล้ว gameplay จริง ๆ เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผม อันนี้คือเป็นการสอนก่อน อ่าโปโรโฟ follower หรือว่าพูดตรงๆก็เป็น monster ปกติทั่วไปแหละครับผมก็มันจะไม่ใช่แชมเปี้ยน ไม่สามารถ level up ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราสามารถเล่นตัวลุงบลัมได้นะครับผม turn ของเราเนาะเราลงไปเลย อย่างที่บอกไปครับว่าแต่ละตัวจะมี level up ที่ไม่เหมือนกันอย่างลุงบรอมเนี่ย ถ้าเกิดว่า level up เนี่ยจะทำให้เขาสามารถบล็อกศัตรูได้อย่างมาก โดยเงื่อนไขของลุงบรอมใน map นี้นะครับก็คือจะต้องป้องกัน หนึ่ง ครั้งและห้ามตายด้วยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเอาตัวไหนกัน โอ้โห ดารงดาเลียส เราต้องคำนวณครับว่าเราจะเอาตัวไหนกันแล้วดีที่สุด นี่เห็นไหมครับ U Nexus เลือดของคุณเนี่ยมีแค่ ห้า ถ้าเกิดเราเอาลุงบรอมเนี่ยไปกันไอ้สองตัวเนี้ยดาเลียสก็จะตีเข้าโดยตรงแล้ว Nexus เราก็จะแตกนะครับผมดังนั้นเราต้องเอาลุงบรอมที่มีเลือด หก ไปลบกับ damage ของดาเลียสที่มี ห้า นะครับทำให้ลุงบรอมเนี่ยยังสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้อยู่นะครับ ยืนหลบอยู่หลังบรอมเข้าไว้ อ่าเขาจะสอนแล้วครับก็คือบล็อกด้วยบรอม อ่ากันแบบนี้ แล้วก็ Mighty Polo เลือกกัน หนึ่ง ตัว ทีนี้เราก็กดบล็อกได้เลยครับเมื่อศัตรูโจมตีมา ตีเราก็จะโดน damage ไปแค่ สอง เพราะว่าตัวนี้ damage สองนะครับ และพอลุงบอมโดนตีเข้า level up ปุ๊บ ก็จะได้แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือการ level up ทำให้ลุงบอมเก่งมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำไงต่อ เดี๋ยวเราเข้า scenario ต่อไป โอเคโผล่มา scenario ต่อไปแล้วครับผม เรามาดูกันว่าเราจะสามารถกันไปได้อีกเยอะหรือเปล่า เขาบอกว่า objective survive ก็คือภารกิจของเราเนี่ยต้องอยู่รอดให้ได้ โดยที่ไม่ให้โปโรตัวไหนตายเลย โอเค ไม่ยากครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ damage ของดาเลียสห้า เราก็เอาลุงบรอมเนี่ยลงไปกัน แล้วก็เอา สาม ต่อสามแม้สาม สาม ไปหักกับ สอง เห็นไหมครับ เลือดมี สาม แล้วโดน damage สอง โปโรจะไม่ตายนะครับผม ทีนี้เราเราดูผมคลิกขวาแล้วบรอมเลือดถึง เจ็ด เลยนะ โอเคแล้วพอเรียบร้อยนะครับ เราก็กดบล็อกไปเลย ฝั่งนู้นก็ทำงานโจมตีมานะครับผม ถึงลุงบอมจะไม่มี damage แต่ว่าลุงบรอมเนี่ยก็สามารถกัน damage ได้อย่างมากเลยนะครับผม โอเค ก็จบการสอนของ scenario ที่ สอง ไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยว่าเขาจะสอนเราว่ายังไง อ๋อ deck ต่อไปเป็น deck ของ Elise นะครับ deck น้องแมงมุม Black and Forth โอเค น่าจะได้เล่นเป็น Elise นะครับผมว่าอ่าได้เล่นเป็น Elise จริงด้วย ทีนี้จะมีเรื่องของ mana มาเกี่ยวข้องครับ mana ก็คืออย่างเมื่อกี้แหละครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะจ่าย mana ไม่เหมือนกันนะครับ โดยทุกหนึ่งตาเนี่ยก็จะเพิ่ม mana ทีละหนึ่งนะครับผม ยิ่งท้ายเกมก็เพิ่มมาสุดได้แค่ได้ถึง สิบ เลยทีเดียว ทีนี้เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับที่เป็นการ์ดเนี่ย ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ตัว mana ในการ summon นะครับ mana cost ก็คือต้องใช้ mana ตามตัวเลขที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาจ่ายกับตัวของ follower หรือว่าแชมเปี้ยนหรือการไล่ก็ตามนะครับผม ดังนั้นก็บริหารให้ดีนะจ๊ะ ตาแรกนี้นะครับเราเล่นเป็นเราใช้ตัว follower เป็น spider ring ตรงนี้ลงไปแบบนี้ เพราะว่าเรามี หนึ่ง mana ไง ทีนี้ able to attack นะครับ ก็คือโทเค็นเนี่ยศัตรูสามารถโจมตีได้เพราะว่า ศัตรูมีโทเค็นตัวนี้แล้วก็เป็นตาของศัตรูด้วย โอเค เราทำอะไรไม่ได้ครับผมแล้วก็กดจบ turn ไป พอเสร็จปุ๊บฝั่งนู้นโจมตีมาแล้วก็จะเป็นฝั่งของเราแทน เห็นไหมครับ Gaining Mana คือ mana เพิ่มขึ้น ทุกๆตาเนี่ย mana ก็จะถูกเพิ่มให้เต็มตามหลอด แล้วก็จะเพิ่ม max mana ไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ถึงตาที่ Elise จะลงไปแล้วมา โอ้ขาฉันรู้สึกดีจังเลยอ่ะ Wakebot มาจ้ะ ทีนี้เราสามารถโจมตีได้ ถึงเวลาที่เราจะโจมตีแล้ว ไป Attack Effect Elise สามารถเรียก Spiderling เมื่อเธอทำการโจมตีเห็นไหมครับ อ่า เราต้องค่อยๆ แปลประโยคทีละประโยคไปครับผมทำความรู้จักกับมันไป เงื่อนไขการ level up นะครับ เมื่อเริ่มตาเนี่ย เมื่อเธอมีแมงมุม สาม ตัวขึ้นไปบนสนามเนี่ย ก็จะทำให้เธอ level up ได้นะจ๊ะ โอเค เราเรียกแมงมุมมาช่วยหนึ่งตัว เมื่อโจมตี damage ก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่ง หน่วยโดยประมาณนะครับ confirm ตี อ่า น้องแมงมุมของเราก็จะแห้งตายไป ending the end ending the round เมื่ออะไรก็ตามนะครับที่ผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ยกด pass โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ก็จะทำให้รอบนั้นจบไปนะครับ เริ่มตามใหม่แล้วก็จะเป็น refill ตัว mana เพิ่มขึ้นมาแบบนี้ อ่า มาแล้วครับตัวแชมเปี้ยนแฮมริงเกอร์
มันคือเทคโนโลยียังไงล่ะ
โอเค เทคโนโลยีใช่ไหมครับ งั้นเราต้องเรียกตัวนี้ครับ House Spider โอเคศัตรูลงมาแบบนี้นะครับ เราต้องบล็อกด้วย House Spider นะครับ แล้วก็บล็อกด้วย Elise ถามว่าทำไมต้องบล็อกด้วยตัวสองตัวนี้ ถ้าเกิดเราเอาตัวของ Spiderling ไปเนี่ย ใช่ครับ เราสามารถกัน damage ของศัตรูได้ก็จริง แต่ว่าเอฟเฟกของตัว Elise เนี่ย มันบอกว่าให้มี สาม Spiderling ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมี สาม Spider ดังนั้นเนี่ย เราเก็บไว้แล้วลง Spider ในรอบหน้าเพื่อที่จะให้ Elise level up ดีกว่า เห็นไหม มันต้องใช้สมองเยอะ ดังนั้นผมถึงไม่ทำไงครับ โอเค เรากดบล็อกก่อนดีกว่านะฮะ อ่า ตีไป หนึ่งลงมาเลือดก็เหลือแค่ สอง อันนี้ก็เลือดเหลือแค่ หนึ่ง เห็นไหมไม่ตาย แล้วบอกว่า remaining mana ก็คือ mana ที่เหลืออยู่ คุณเนี่ยยังมี mana เหลืออยู่ หนึ่ง mana ที่จะสามารถจ่ายไปได้ โอเค ดังนั้นเราลง Spiderling ไป ก็จะเข้าหลักสูตรที่เราเนี่ยสามารถ level up ให้กับตัว Elise ได้ และเมื่อ Elise ทำการ level up ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับโห damage เยอะมากเลย เห็นไหมครับ สี่ ต่อ สอง ภารกิจคือจัดการ Heimerdinger โอเคได้ไม่มีปัญหา งั้นผมขอลงตัว House Spider ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค งั้นผมขอโจมตีมันทุกตัวเลยแหละมา deck ของ Elise นะครับผมอย่างที่บอกไปว่ามันจะเน้นเป็นตัวของการที่เริ่มต้นเกมนะครับ เอาตีไปก่อนแต่นี้ Elise น่าจะตายนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวอื่นมันก็ยังมีอยู่ โดยตัวของ Heimerdinger เนี่ย level up ก็คือเห็นอะไรวะ หนึ่งพัน Spider <laughs> กวนตีนก็บอกว่าเห็น Spider หนึ่งพัน ตัวตายนะครับถึงจะ level up ได้ ซึ่งไม่น่าจะถึงขนาดนั้น อันนี้เป็นแค่ tutorial ครับ ตัวจริงเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่าเอาอันนี้ไปจำเด็ดขาดเลยนะ โอเค ทีนี้เราสามารถลงตัว Spider ได้เพราะศัตรูลงไปแล้วนี่ก็ถึงตาของเรา เอฟเฟกของตัวนี้นะครับ เห็นไหม follow เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกของตัวเองนะครับ อย่างบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันถูกเรียกลงมาเนี่ย จะทำให้ Spider ตัวอื่นเนี่ยเพิ่ม damage อีก สอง เห็นไหมครับ จะมีบวก สอง แล้วก็บวก ศูนย์ สอง ข้างหน้าก็เป็น damage ข้างหลังเลขศูนย์นี่ก็เป็นเลือดนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เราต้องหาตัวมาบล็อกแบบนี้ละ เราต้องเลือกแล้วว่าเราเอาตัวไหนอืมตัวนี้น่าจะต้องตายชัวร์ๆนะงั้นผมเอาตัวนี้มากันดีกว่า แล้วก็ผมเอา เอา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 ตัวนี้ละกัน อ่าป้ายบล็อกโบะโอเคเพมวิงเกอร์ตาย แล้วก็ตัวนี้ก็ตายไป แล้วก็รอตาของเราที่ว่าเราได้โทเค็นการโจมตีเราก็จะเริ่มก่อนนะฮะ โอเคเราก็จะลงตัวนี้ลงไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำการเพิ่ม damage แล้วเราก็โจมตีมันเลยแล้วกันไม่ต้องลงอะไรเพิ่มแล้ว เพราะน่าจะชนะไปแล้วนะฮะ โอเค โจมตีไป นั่นก็ไม่เลวใช่ไหมล่ะ โอ้ ชนะอีกแล้วครับผม เอ่อโดยทั้งหมดนี้นะครับคือพื้นฐานต่ำที่สุดเลยนะ คือพื้นฐานแบบพื้นฐานมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมช่วยได้แค่นี้จริงๆนะครับ ส่วนใครนะครับผมที่ต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานที่มันมากกว่านี้นะครับ ผมแนะนำช่องดีๆหนึ่งช่องนั่นก็คือช่อง PODS นะครับผมเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆเนี่ยไปติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็บอกนะว่ามาจากช่อง jinzwaru นะครับเพื่อนๆฝั่งนู้นจะได้มาหาทางนี้ด้วย <laughs> ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกม Legends of Runeterra ในตอนนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องภาษาไทยคิดว่าจะมาเมื่อไหร่ ผมคิดว่าน่าจะเป็น patch หน้าครับผมอย่างเร็วน่าจะไม่เกิน สองถึงสาม เดือนหน้า ยังไงก็รอติดตามช่องผมไว้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาษาไทยเมื่อไหร่เนี่ย ผมจัดมาให้เพื่อนๆได้อ่านข่าวแน่นอนนะครับ และเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเวลามีคลิปใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนเราจะได้ดูพร้อมๆกันนะจ๊ะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับผม และวันนี้ครับผมมีคำถามมาถามเพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังจะเล่นเกม Legend of Runeterra กันนะครับว่าเพื่อนๆอยากเล่นเกม Legend of Runeterra เพราะอะไรครับผม ถ้าเพื่อนๆมีคำตอบอะไรเด็ดๆนี่คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ผมกำลังทำคอนเทนต์ คิว แอนด์ เอ อยู่นะครับผมยังไงก็ถามมาด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปตั้งคอมเมนต์ให้ตอบต่อๆกันนะ ถามได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกมหรือเรื่องตัวผมเองนะครับผมยินดีที่จะตอบนะครับเพราะคำถามมันถามน้อยไปผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะโอเคครับแล้วก็แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับ jinzwaru ตัวนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวงการของเกม Riot แอล แอล Wild Rift หรือว่า LOR นะครับผมก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะฮะโดยที่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใกล้ชิดกันได้มากกว่าเดิมนะครับก็คือเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ jinzwaru Crew นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างใต้ description นะครับผมสามารถค้นหาแล้วก็เข้าร่วมได้เลยนะครับพูดคุยกับผมได้ทุกเวลาโอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า